วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ ขับรถไปเที่ยวบ้านจิ๋มที่เหล่าขวัญกันค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน จิ๋มพามากินข้าวเย็นที่ครัวบ้านนา ไปชิมกันเลยค่ะ
ละ
อันนี้ที่ร้านครัวบ้านนา มาเที่ยวบ้านจิ๋ม
อ่า
โอ้
ที่เอาข้าวไหมคะ
นี่ไงเดี๋ยวจิ๋มแบ่งกับพี่ทิพย์
อ่าค่ะ
โอ้ยจานเดียวก็พอแล้ว
โหถ้วยเบ้อเร่อเลยดีแล้วที่สั่งสองถ้วยอ่ะ
นะ
หิวจะหน้ามืดแล้วจะเรียกผิดเรียก
ก็เห็นไหมแต่ก่อนเขากลัวแมวจะตายแมวมางี้เขาเอาค่ะ
ไม่ได้กินเลยเลยนะ
เห็นไหมกลายเป็นเอ็นดูแมว
แล้วเลยเปล่า ปลาทอดน้ำปลากับปลาส้มอะไรพวกนั้นก็ตัวบุ้งเป้งกันเลยตัวยักษ์ยักษ์ ชื่อ
ยังไงที่ไอ้จิ๋มบอกว่าพี่พา อาหารเขาจานใหญ่
อืมก็ที่บอก
อาหารอร่อยมาก อิ่มแล้วก็เดินทางกลับบ้าน มาดู จิ๋มให้อาหารน้องๆกันนะจ๊ะ อ่ะเป๋าตังเอาเลยเป๋าตังกินได้
ทีเดียว เอานั่งลงใหม่นั่งลงใหม่นั่งลงใหม่เอาสวัสดี
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เห็นไหมพี่ทิพย์
โอเค ได้ค่ะ
พี่ทิพย์ดูทองเหลืองเลยดูไม่เป็นอ่ะทองเหลืองเร็วสวัสดีกันสวัสดีเร็วเอ
เอ
อเร็วเร็ว สวัสดีเร็วนี่นี่ไอ้ทองแดงมันจะหมอบเอาสวัสดีมาทองเหลืองสวัสดีเร็วเออ
เออ เร็ว เดี๋ยวเป๋าตังหมดมาแย่ง
บอกตังให้มันนิดเพราะว่ามันกินกับทางนู้นแล้ว ทองแดงมันหมอบเห็นไหมทองแดงมันหมอบทองแดงมาเดี๋ยวดูทองดำ ทองดำไม่กล้ามาหรอกทองเหลืองอยู่นี่ทองดำอยู่นี่นี่พี่ทิพย์ถ่ายตรงนี้ ทองดำมานี่ทองดำ ทองดำ อยู่นะ สวัสดีก่อน
เอ้เดี๋ยวนะ ว้าย
ไหมทองดำเห็นไหมเมื่อยยัง
พอแล้ว กินได้ทองดำ
แต่เป๋าตังมันจะนั่งเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้นี่ก็ยกหวัดดีหวัดดีนี่หมอบ
ลองไปได้ไหมจ๊ะ
ได้แล้วค่ะ
กำลังอร่อยอยู่
เออไม่เป็นไรพวกนี้
โอ้ใส่ชามแก้วด้วย ไฮโซนะเว้ย
ไม่ชามแก้วเป็น เป็นชามไอ้นี่ชามพลาสติก
ช้ำมิลามีนอะไรพวกนั้นน่ะเนอะเป๋าตังอิ่มแล้วว่าเป๋าตังกินก่อนจะไปแย่งใครเปล่าน่ะ
อะไรยี่สิบยี่สิบ ไม่ไม่ไม่กล้า
เป๋าตัง
จิ๋มเจิ๋ม
ที่เดินเข้าครัวเลยมันไม่นั่นแล้ว
จิ๋ม มีรองเท้าแตะอีกอันหนึ่งไหมคะ
ตื่นมาเช้าวันใหม่ วันนี้พี่จี๊ดกับพี่พาเข้าครัว ทำ บะหมี่เกาหลี ให้รับประทานกัน เดี๋ยวไปดูชิมกันค่ะ หน้าตาดีมากเลย และก็อร่อยด้วยนะ ไอ้จิ๋มไปเก็บผักชีสดๆมาให้กินกับบะหมี่ อร่อยกันใหญ่เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวจิ๋มจะพาไปเที่ยวเขื่อนกระเสียวจ้า สวัสดี วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าธันวา สองห้าหกสี่ บ้านคุณสุขใจ
สวยงาม
อัจฉริยศาสตร์ เรากำลังจะไปเที่ยวเขื่อนกระเสียว
ลืมปิดไม่อ่านตรงนี้แดดส่องร้อนมากไม่เป็นไร นี่จิ๋มมีโต๊ะ
นี่พี่จีด
ใช่ สวัสดีค่ะ
พี่พา เอ็นเน่ พี่พาเอาสักภาษาหนึ่งภาษาอะไรพี่พา
หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
หนีห่าว
นี่ฮาว บอมชู
มองชื่อ
บอมชู
นี่คือ กลัวเป๋าตังเรียบร้อย เป็นเส้นทางระหว่างบ้านจิ๋มไปเขื่อนกระเสียว มี ทุ่งนาแล้วก็มีนก กระยางเต็มท้องนาเลย ธรรมชาติสวยงามจริงๆเลย นี่ นกกำลังบินสวย ตอนนี้ก็เข้าเขต สันเขื่อนเขาแล้วเข้ามาข้างในและกำลังวิ่งไปที่สันเขื่อน กระเสียว เขื่อนกระเสียวนี่ขึ้นกับจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เพราะฉะนั้นดูซะก่อนว่าสวยงามขนาดไหน
เขาพูดไปนะคะ เออชื่อพรทิพย์รักมั่นค่ะ
คนพูดอ่ะ
คนพูดน่ะชื่อพรทิพย์รักมั่นเมื่อกี้
พับพาที่ประทับรอเก้า
นี่นี่รีสอร์ทอ่ะ ขวามือเนี่ยรีสอร์ทอ่ะ
เมื่อกี้เห็นป้ายอ่ะ แต่ไม่รู้อันไหน แสดงว่าโครงการพระราชดำริเหมือนกัน
ที่พูดเมื่อ
นี่ความทิพย์รักมั่นนะคะดิฉันความทิพย์รักมั่น
ดิฉันพรทิพย์หนีมั่น
ดูหน้าคนที่ ยืนยันตัวตน นี่ยืนยันตัวตนเอ้า
พรทิพย์รักมั่นค่ะ
พรทิพย์รักมั่นเขาเป็นคนผิวดำๆนะคะ
ปรับได้ค่ะ
อ๋อเนี่ย ค่ะ
ทำกล้องได้ค่ะ ปรับได้ค่ะ มีแอปตกแต่งให้ผิวขาวค่ะ พรทิพย์รักมั่นนะคะดิฉัน
วันนี้วันเสาร์วันคริสต์มาส
ความคิดรักมั่นค่ะ ว้า โอ้ยนนที่จอดเราเล็งละไอ้คนนี้จอดแน่เลยวะ คนนั้นเขาห้ามแล้ว คนนี้จอด อุ้ยคันนั้นห้ามเข้าแล้วเหรอ สวยเลย
แสดงว่าเหลือสองที่
อ๋อนี่คันนี้ออกเว้ยเดี๋ยวเราเอาคันนี้ล่มๆ
มารถ รถจอดรอตรงนี้สิจิ๋มอย่าเดี๋ยวไป
เปิดฉุกเฉินก่อน นี่นี่เป็นนั่งคนละนั่งคนละอันเลยรถ
นี่คือเขื่อนกระเสียว
ใช่สวย ก็บอกว่าอย่าคาดหวังมากจะได้รู้สึกว่ามันมันอลังแต่ถ้าคาดหวังมากจะรู้สึกมัน เดี๋ยวขอถ่ายป้ายส่งไปพี่ชายหน่อยนะ
ได้เลย
เขื่อนกระเสียว
ไปพี่ไปถ่ายรูป
ไปไปถ่ายรูปหมู่กัน
ไปถ่ายที่ป้ายกัน นี่คือเขื่อนกระเสียวค่ะ
อยากยืนถ่ายแบบนี้ อยากยืนถ่ายไปแล้วเดี๋ยวไปทำโปรไฟล์อีก จะใส่กางเกงนี่เดี๋ยวอ้วน
ขออนุญาตให้ข้อมูล เกี่ยวกับเขื่อนกระเสียวนิดนึงนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดียค่ะ บอกว่าเขื่อนกระเสียวเนี่ยเป็นเขื่อนดินที่ยาวเป็นอันดับสองของประเทศไทย อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าเขื่อนดินที่ยาวเป็นอันดับหนึ่ง คือเขื่อนอะไร ขอเฉลย คือเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์นั่นเองค่ะ ส่วนเขื่อนกระเสียวเนี่ยเป็นเขื่อนดินที่กั้นลำห้วยกระเสียว ตั้งอยู่ที่บ้านนาตาปิ่นหมู่ที่สาม ตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากระเสียว โดยกรมชลประทาน เริ่มก่อสร้างตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า นะ แล้วก็วันที่เปิดก็คือ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มีความสูง สามสิบสองจุดห้า เมตร ความยาวก็ สี่พันสองร้อยห้าสิบ เมตร ความกว้างอยู่ที่ แปด เมตร ความกว้างเขาวัดที่ฐานของ ของเขื่อนแน่เลย แล้วความจุของเขื่อน ก็ สองร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ประมาณนี้เป็นสถานที่เที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรี สีแดงสวยนี่เป็นแนว มีจักรยานให้เช่า แต่ขึ้นกับจังหวัด สุพรรณบุรีเนาะ
สุพรรณบุรี
โอเค โอเค เป็นยังไงบ้างคะ พาชมเขื่อนกระเสียวทิวทัศน์สวยงาม ตอนนี้ก็ขอเก็บภาพนิ่งกันไว้เป็นที่ระทึกคนละใบสองใบนะคะ นี่มุมนี้เหมือนมุมมหาชนเลยใครๆมาก็ต้องมาขับรถไฟคันนี้ แล้วก็อย่าลืมมานั่งชิงช้า ชมวิวนะคะเนี่ย นี่ถ้ายามเย็นพระอาทิตย์น่าจะตกดินนะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งแน่ๆ เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกลางวันทานกันต่อจ้า มาหาข้าวกลางวันกินกัน แต่ตอนนี้บ่ายสองโมงแล้ว ชื่อร้านลุงวินบ้านโค้ง ห้าหนึ่งศูนย์ห้ารถคุณนายจิ๋ม
ขออีกใบหนึ่ง
ขอ อ่าขอเขาอีกใบหนึ่งค่ะ
ชู
พี่จะ
ถ้าไม่
ชีปลา
พี่จะไม่เอาแล้ว
หมดจะได้
เนื้อ
ใช่ไหม
จะได้เก็บไปให้หมา
อ่อน
ใช่ใช่ พี่มาใส่นี่ก็ได้นะ
ปลาคังลวกจิ้มที่ร้านลุง
ใส่ให้จิ๋มใส่ให้จิ๋ม
อ๋อเหรอ
วิน
ได้จิ๋มได้
ลุง
จิ๋มได้
จริงเห
วิน
วัน
รอ
บ้านโค้ง
กินข้าวเยอะ
อ่าอ่าเลย
เพราะว่าถ้าเผ็ดจิ๋มกินน้อยไม่ได้
แห่งทุ่ง
อ๋ออ่า
จิ๋มเผ็ด
ดินดำ
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่
โอ้ย
อย่างนี้แบบ
ก็ นี่ปลาเนื้ออ่อนใช่ไหม อ่าปลาเนื้ออ่อนเทป
โอ้โห สีสันน่ากินมาก
อืม
ปลากระพงปลาอะไรอ่ะเออแต่เป็นปลาช่อนเออ
อ่าค่ะอยากกินปลาช่อน เป็นเป็นตัวอะไร
ปลาช่อน น้องแล้วถ้าเกิดปลาส้มสั่งกลับบ้านได้ใช่ไหมที่ทอดแล้วอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวแยกเครื่องไว้ให้แยกน้ำมันไว้ให้ค่ะ
เออ สั่งเลยไหม
สั่งอะไรก็ได้นะคะเพราะว่ามันใช้เวลาทอดนานนิด
มันต้องใช้เวลา
อ่าค่ะค่ะ
นึงเพราะว่าใช้ไฟกลาง
เอาสองชุด
สองชุดลูก
ๆสองตัว
อืม
เออแยกชุดกันนะแยก
ตัวละกล่องใช่
ตกคอห หมูย่าง
น้ำน้ำ
แกงส้มกุ้งชะอม
น้ำน้ำน้ำก็พอค่ะ
เมนูสุดท้ายปลาช่อนทอดน้ำปลา
เอาพี่จิ๊บกลับไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ว่าย
อร่อยจากร้านลุงบิน ไปร้านบ้านเราเตาดินต่อค่ะ จิ๋มมาสั่งส้มตำ ส้มตำกระยำปลาดุกฟู ที่ร้านนี้
ลืมแน่เลย
ลืมอะไร
ข้าวเหนียวเกือบแล้ว
ข้าวเหนียวเนี่ยนะ
ธุระแล้วกลับมาแวะนะ ได้นัดกันนะ ลืมข้าวเหนียวนึกออก สั่งสั่งข้าวเหนียวสามถุง
บ้านเราเตาดิน ออกจากร้านเราเตาดินรับส้มตำข้าวเหนียวมาเสร็จ มาร้าน กาแฟกันต่อค่ะ
ใช่ ใช่พี่แล้วดู
แถวนี้เขามีร้าน
โอ้มีสเต็กอะไรด้วยนี่หว่าใช่ร้านใหญ่อยู่
ขายสเต็ก
โอเคมียางสวยๆคิดดูมาเปิดในนี้เพื่อนก็ไอ้น้องมาเปิดดูเสร็จเอ้ยมีร้านตรงนี้พี่จิมไปดูป่ะก็มามา ผิดหรือเปล่าบรรยากาศนี้ใครจะมาแต่ต้องรีบนะเพราะเดี๋ยว
เอาไม่
เสีย เดี๋ยวอาหารร้อนเอาล่มแล้วล่มแล้ว
โอเพน โอ้โหนี่ไงมุมเขา นี่ไงพี่ นี่มุมถ่ายรูป ดูมุมถ่ายรูปครับ คนรุ่นใหม่ก็ชอบร้านกาแฟสไตล์นี้กัน
เขาจะออกมารับออเดอร์งั้นนี่ก็เราจะนั่งข้างนอก ชอบชอบอย่างเงี้ย สั่งสั่งก่อนที่สั่งเลย
มีห้องแอร์ อ๋อ อีเมล อีเมล Coffee สเต็ก
ชาโบราณใช่ไหม ชาโบราณนะ อ๋อนี่เมนูพี่ เยอะมาก
เขาชื่อร้านอีเมล Coffee
โอ้มีอาหารการกินหมดเลยพี่พานี่มีอาหารการกินหมดเลยเนี่ย
สเต็ก
ชอบผักเข้าโน่นคนนี้นั่ง อยากกินอะไร
นะพี่พาเลื่อนเลื่อนเก้าอี้นักเลงน่าดู
น้ำบ๊วยเอาน้ำบ๊วยกินดีกว่า เพราะว่า ฮะ เอาล่ะ มีบ๊วยเบยนี่เนี่ยดูต้นใหญ่ๆนี่
อ่ะโบ๊ยโซดาอ่ะของพี่จี๊ด
ของพี่อันนี้เอสเปรสโซ่ปั่น
เอสเอสโซปั่นของพี่พา
ค่ะ
อเมริกาโน่
อ่า ของคุณพรทิพย์
อ่า
เสาวรส
เกาลโซดา
โซดาโอเค ร้อยทั้งหมดร้อย
หกสิบห้า
หกสิบห้าใช้คนละครึ่งด้วยอ้าวไหนเอา
อ๋อ
ร้อยหกสิบห้า
พับภาพเหรอ
อันนี้นั่งได้ไหมเนี่ย นั่งได้ป่าวะ
น่ะ ต้องเก็บภาพไว้เป็นที่ระทึกอีกแล้ว นั่งเมาส์มอยกันไป มาแล้วต้องทำตัวลืมไวไปเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านกัน เย็นแล้ว
กำลังไปไหนคะ
เจ้าเป๋าตัง เจ้าเป๋าตัง เอาตัง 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 เอาไง บางแก้วเหรอเราอ่ะ
เดียบอกไม่มาเดียมาแล้วนะ
บางแก้วเหรอ นั่นแหละ เป๋าตัง มาไงยะ ไม่อยาก ไม่อยากให้โดนล่ามเลย ยิ่งโดนล่ามยิ่งเครียด พอไม่ล่ามคนก็เครียด
ใครอยากจะเครียด
หาพี่จิ๋มแล้ว เป๋าตัง เป๋าตัง
ธรรมดาไม่ต้องกลัว
อุ้มไปแล้ว
ตั้ง เราตั้งขึ้นไม่ได้นะ
ตางไม่ขึ้น ตางมานี่มาลงมา
ไปไปนะ
ตางลงมา
ลงมา
โอ้โหมึงอ้วนที่โอ้โหน้ำหนักสุดยอด
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
โอ้โหตังจะยกน้ำหนักเลย ยกน้ำหนักเลยอะ ออกกำลัง
<laughs> จิ๋ม พี่จี๊ดบอกว่า ถ้าไม่ขังคนก็เครียด ถ้าถูกขังหมาก็เครียด
หมาก็เครียด
โอ้ยจิ๋มเก่งกันดูดิ
มึงอุ้มได้
ทำไมล่ะเนี่ยเป๋าตังเธอ
ไปไหนไม่รอดแล้วสามคน
ขวางทางเลยเขาเรียกจระเข้ขวางทางนะยะเธอ
จระเข้ขวางคลอง
จระเข้ขวางคลอง ขอจบทริปลงตรงเดินชมสวนกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง และขอขอบคุณจิ๋มเจ้าของบ้านที่น่ารักที่สุด แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ บายบาย กลับกรุงเทพแล้วนะ